สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พยาบาลชาวไทยทุกคนเอกเจี๊ยบเป็นพยาบาลที่แคนาดาค่ะ มีน้องๆหลายคนถามว่าพี่เจี๊ยบมาเป็นพยาบาลที่แคนาดาได้ไง จะเล่าให้ฟังนะคะ พี่มาแคนาดาเมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีที่แล้ว สองพันเจ็ด ปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ระเบียบการการสมัครพยาบาลนี้เปลี่ยนไป พี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ได้ license ได้ยังไงนะคะตอนที่มาพี่เป็นคนพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย เพราะฉะนั้นความยากของพี่คือการสอบภาษาอังกฤษให้ผ่าน พี่สอบภาษาอังกฤษ ไอ เอล เซลแบนมากกว่า สิบ ครั้งนับนับหลง นับหลงจำบ่ได้ <laughs> ตอนตอนที่อยู่เมืองไทยภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง ถ้าเรียนภาษาอังกฤษก็จะได้เกรด สี่ เกรดสอง ไม่ใช่ สี่ นะคะ ตอนที่เรียนโทที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น Family Nursing อาจารย์ก็จะพูดภาษาอังกฤษในคลาส เราก็จะฟังไม่รู้เรื่อง เราก็จะนั่งใกล้ๆกับพี่ที่เก่งภาษาอังกฤษพี่ต้อมจากร้อยเอ็ดก็จะถามพี่ต้อมว่าอาจารย์ว่ายังไง อาจารย์ว่าไงพี่ต้อม <laughs> แต่ว่าก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ คนเราเรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองได้นะคะ สู้ต่อไปทาเคชินะคะ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องเอเป็นพยาบาลได้ไง พี่มาที่แคนาดาพี่ก็เริ่มฟิตภาษาอังกฤษ ก็ไปเรียนที่วิทยาลัยในเมือง แล้วก็ไปเรียนที่ Multicultural ซึ่งเขาสอนฟรีภาษาอังกฤษที่วิทยาลัยเราต้องเสียค่าค่าเทอมนะคะเอ่อแล้วก็หลังจากนั้นพอได้เกรด English เกรด สิบสอง เท่ากับ High School ที่นี่ พี่ก็ไปสมัครสอบเอา แอล พี เอ็น License แอล พี เอ็น ที่นี่เขาเรียกว่า License Practical Nurse จะเทียบเท่ากับพยาบาลเทคนิคที่เมืองไทย เพราะว่าเขาเรียน สอง ปีที่นี่เป็นอนุปริญญา พี่ก็สอบครั้งเดียวผ่านแล้วก็ได้ License ก็ทำงานเป็น แอล พี เอ็น ซึ่งควบคู่จากนั้นพี่ก็สอบ ไอ เอล สอบ CELBAN เอ่อจนได้ผ่าน ไอ เอล ตอนนั้นเขาเอา หกจุดห้า ได้ หกจุดห้า ก็ไปก็ไปสมัครที่ Mount Royal University ที่ Calgary เอ่อแล้วก็สมัครที่คานาจะเป็น College of Registered Nurse of Alberta เพราะว่าภาษาอังกฤษ qualify ที่นั่น แล้วก็เราต้องไปสอบ skill test เขาเรียกว่า เอส อี ซี Assessment ซึ่งต้องรอหนึ่งปีถึงจะเข้าไปสอบได้ ซึ่งยากมาก จะเป็นการสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ ซึ่งคนน้อยคนมากที่จะผ่านสอบนั้น ขอจะแนะนำว่าไม่ต้องไปทำ S E C assessment go to มหาวิทยาลัยเลย ไปที่มหาลัยแล้วก็เรียน refreshment course เลย หลังจากนั้นหนึ่งปีพี่ก็ on uh, queue is waiting list ที่ go to Mount Royal University ที่ Calgary ซึ่งไปเรียน refreshment course สำหรับพยาบาลต่างชาติที่เป็น อาร์ เอ็น มาจากต่างประเทศ ก็ใช้ก็เรียนคนอื่นเขาเรียน สิบ วิชาพี่เรียน เก้า วิชา เพราะว่าได้ลดหย่อนจากที่ผ่าน S E C assessment นั้นมาเอ่อก็เรียน สิบ วิชาก็ใช้ประมาณปีครึ่งถึง สอง ปีค่ะเอ่อก็จะเป็นแล้วหลังจากนั้นก็จะสอบ N C L E X license ค่ะ สอบ N C L E X พี่สอบอผ่าน เจ็ดสิบห้า ข้อครั้งแรกผ่านได้เท่ากับ A plus เลยนะฮู้ฮู้คือพยาบาลไทยเราความรู้แล้วก็ทักษะของเราดีอยู่แล้ว แต่ยากความยากของเราคือภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษของเรามันต้องภาษาอังกฤษต้องผ่านทุก สอง ปีนะคะ ถึงจะไปฝึกงานถึงจะทำอะไรได้ พอผ่าน N C L E X exam ก็พี่ได้ อาร์ เอ็น license ที่อัลเบอร์ตาก็จะเรียกว่า graduate nurse ก็ต้องทำงานกับ อาร์ เอ็น ที่อัลเบอร์ตาประมาณประมาณ หนึ่ง เดือนประมาณ หนึ่ง เดือน cover หลังจากนั้นถึงจะได้เป็น register nurse full license พี่ก็ไปทำงานที่อัลเบอร์ตาประมาณ หนึ่ง ปี แล้วก็ถึงจะย้าย license กลับมาทำที่ บี ซี ได้นะคะ คือขอแนะนำว่าถ้าจะอยากอยู่รัฐไหน ก็ไปเรียนที่รัฐนั้นได้ license ที่รัฐนั้น เพราะว่าอัลเบอร์ตาก็จะมี สิบ สิบ province สิบ รัฐ ซึ่ง license เขาจะแยกแยกกัน แต่ว่าเราสามารถ transfer license จากรัฐหนึ่งมาอีกรัฐหนึ่งได้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะสำหรับสำหรับแนวทางใหม่สำหรับคนที่อยากมาอยู่แคนาดาก็ฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งๆ สอบ CELBAN CELBAN จะเป็นภาษาอังกฤษ test สำหรับ nurse จะจะง่ายกว่า ไอ เอลส์ ไอ เอลส์ นี้ต้องผ่านระดับ เจ็ด ซึ่งหินหินสำหรับคนไทย แต่ว่าเออคุณทำได้ไม่เป็นไรพยายามต่อไปค่ะออพอผ่านภาษาอังกฤษก็สมัครสมัครสมัครที่ N N A S จะเป็น assessment เขาจะดูว่าเรามีการศึกษามีภาษาอังกฤษยังไงค่าสมัครประมาณ หกร้อย ดอลถ้า N N A S ผ่านเขาจะส่งข้อมูลของเรามาที่ College C C R N B C หรือว่า College of Registered Nurse of British Columbia ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้า process ว่าคุณจะไปทำ assessment ก่อนไหม หรือว่าคุณจะไปเรียนที่มหาลัย refreshment course ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ปีครึ่งเลย อะไรเงี้ย ค่ะ ถึงจะแล้วก็สอบ N C L E X ถึงจะได้ อาร์ เอ็น license โอเค หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ